พัฒนาการทารกในครรภสีเดือนพัฒนาการเร็วมากอวัยวะสร้างอะไรบ้างวันนี้มาดูด้วยกันครับ Familyman คุณพ่อมือใหม่ติดตามไว้เลยพัฒนาการทารกในครร์อายุครรนสี่เดือนสามารถรับผูกเพศได้แล้วด้วยการเอาตราซาวมาเช็คพัฒนาการของลูกน้อยเมื่ออายุครร์ได้สีเดือนว่าเปลี่ยนไปแค่ไหน ร่างกายคุณแม่ต้องดูแลอย่างไรและคุณแม่ต้องทานอะไรในเดือนที่4นี้วันนี้มาหาคำตอบด้วยกันครับสำหรับลูกน้อยเมื่ออายุครรภได้4เดือนจะมีขนาดตัวเท่ากับอะโวคาโดในส่วนความยาวของลูกน้อยตั้งแต่หัวจะวดปลายเท้ายาวประมาณ16ซนติเมตรและมีน้ำหนัก100กรัมข้อ2 ในส่วนของหัวมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับลำตัวผิวหนังบางสายสีแดงเรื่อๆืมองเห็นเส้นเลือดได้อย่างชัดเจนเริ่มมีขนตาขนคิ้วและมีเส้นผมงอกขึ้นมาข้สาอาวัยวะเพศพัฒนาจนสามารถระบุเพศได้ชัดเจนแล้วจากการเอาลตราซาวว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่คงตื่นเต้นมากครับข้อ4ปุ่มรับรถบนลิ้นสามารถพัฒนาแล้วและพัฒนาไปเรื่อยๆข้อ5เาลือกตายังติดกันแต่สามารถรับรู้ความสว่างและเริ่มไว้ต่อแสงที่ส่องไปถึงได้มากขึ้นช่วงนี้ลองส่องไฟเล่นกับน้องนะครับโดยใช้ไฟฉายนะครับ ซึ่งการใช้ไฟฉายส่องเป็นการกระตุ้นพัฒนาการทําให้ทารกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสามารถทําให้ลูกฉลาดได้แต่อยู่ในคันครับอ๋หเริ่มได้ยินเสียงชัดเจนมากขึ้นและอาจมีการแตะเบาๆเ,เมื่อได้ยินเสียงดังหรือเสียงแม่ที่เรียกแต่แม่ท้องยังไม่รู้สึกว่าลูกเตะหรือลูกดิ้นนะครับเพราะยังมีความเบามาก ข้อ7ปอดเริ่มทำงานขยับขึ้นลงเหมือนหายใจแต่ยังไงลูกก็ต้องได้รับออกซิเจนผ่านรบจนกว่าจะคลอดอยู่ดีนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของแม่ท้องมี4เดือนมีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างข้อหนึ่งหน้าท้องเริ่มโตเพราะมดลูกสูงขึ้นจากอุ้งเชิงกลานจะเข้าสู่ช่องท้อง คุณแม่จะคลำจากยอดมดลูกได้และเริ่มสังเกตเห็นเส้นดำที่กลางท้องข้อ 2. หัวนมเริ่มคล้ำขึ้นหัวนมจะเจ็บเมื่อถูกสัมผัสเพราะเส้นเลือดดำที่นี่จะเป็นเลี้ยวสีเขียวดูชัดเจนขึ้นข้อ 3. ช่วงนี้คุณแม่โอกาสเป็นตะคิวค่อนข้างสูงเส้นเลือดคอร์ดและมีโอกาสเกิดลิซิดทงารได้ง่ายกว่าคนปกติซึ่งเป็นผลมาจาก การขยายตัวของมดลูกอย่างรวดเร็วทำให้มีการเปลี่ยนแปลงต่อระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองครับจบแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะนำความรู้เกี่ยวกับการดูแลลูกน้อยในคั์และการดูแลลูกน้อยเมื่อคลอดออกมาครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ติดตามไว้เลย